เด็กสมัยนี้ทำไมฉันโตไวแท้เห็นแล้วอยากจะพาไปไหว้แม่ห่างกันไม่กี่ปีฉันคิดว่ามันไม่แย่บางทีของแปลกเธออาจจะชอบไม่แน่ว่าจะ baby เธอเป็นลูกเต้าเหล่าใครตรงไหนเจ็บให้ถึงนี่เป่าไหมอยากรู้ว่าสินสอดสักประมาณเท่าไรจะไปหาเงินกู้เอาให้อยู่ให้ใช้จริงๆ
คือชีวิตมันสงบ ซึ่งดีกับสภาพจิตมาก แต่ว่าไม่ดีกับการสร้างผลงานเท่าไหร่ในความรู้สึกอิมตอนนั้น เพราะว่าอิมเขียนเพลงไม่ออก ไม่มีเรื่องจะเล่า มัน พูดไปคนจะหมั่นไส้หรือเปล่าชีวิตดีจะไม่มีเรื่องจะเล่าอ่ะ จนเราเริ่มรู้สึกว่า อ๋อ หรือว่าเราไม่ต้องเป็นแบบชีวิตเราก็ได้หนีเรื่องที่เราเล่าอ่ะ
ทางเป็นแบบนี้แทบจะทุกครั้งเธอคงเป็นสายรุ้งตอนฝนจางงงเพราะหลงทางตาที่มองนานๆเพราะหลงเธอ I have something to tell you ให้เลิกน่ารัก ไม่ว่าเป็นใครเป็นใครก็มองผู้ปกครองเธอมาด้วยไหมเธอใจฉันสั่นเป็นแผ่นดินไหวเพราะเธอ เลิกน่ารักได้โปรด
ลองไม่ต้องเป็นตัวเอง หากเน้นสวมบทบาทเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวที่คนอื่นเขียนขึ้น นี่คือแนวคิดที่อยู่เบื้องหลัง Actress อัลบั้มใหม่ของนักร้องสาว อิมเมจ สุธิตา ชนะชัยสุวรรณ ซึ่งตั้งโจทย์ร่วมกับ 9 ศิลปินนักแต่งเพลง อาทิไมยราบ สแตมอภิวัตร ป๊อตโมเดิร์นด็อก รวมถึงนักแต่งเพลงหน้าใหม่มาแรง The Moon Will Always Be With Me เจ้าของเพลง 100 ล้านวิว สุลุปากาตาปาเฮ โดยมีผลงานที่เธอแต่งเองชื่อ Actress เชื่อมโยงทั้ง 10 บทเพลงเข้าด้วยกัน นี่ยังถือเป็นอัลบั้มแรกของ Image ในรอบกว่า 10 ปี นับตั้งแต่แจ้งเกิดจากรายการประกวดร้องเพลง จนก้าวมาในเส้นทางสายดนตรี
ทุกคนก็เห็นด้วยว่ามันอาจจะถึงเวลาทำอัลบั้มแล้วด้วยก็ได้นะ เพราะว่า คือมันจริงๆมันก็น่ามีอยู่อ่ะ มันนักดนตรีนักร้องศิลปินทุกคนอ่ะก็น่าจะอยากมีอัลบั้มเป็นของตัวเองไว้แบบอย่างน้อยแบบมันจะได้เป็นเหมือน ยังไงอ่ะ จุดบันทึกชีวิตของเราเอาไว้อ่ะในต่อให้เรื่องราวของอัลบั้มนั้นเราไม่ได้แต่งเองหรือว่าไม่ได้เป็นแบบเรื่องของเราก็ตามนะคะ ก็เลยคิดว่างั้นเอาจุดนี้แหละมาใช้เป็นคอนเซปต์อัลบั้มคือเราแค่รับบทดีไหม ก็เลยเริ่มต้นตามหาศิลปินที่อยากร่วมงานด้วยติดต่อไป
จุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจเบื้องหลังผลงานชุดแรกของเธอ ยังมาจากความหลงใหลในวรรณกรรมและภาพยนตร์ ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เธออ่านและชมภาพยนตร์มาตั้งแต่เด็ก หรือจะเป็น Little Women ที่สร้างมาจากผลงานของนักเขียนหญิงลุยซ่าเมย์อัลคอตไปจนถึง Columbine ผลงาน Stop Motion ของผู้กำกับสุดเซอร์ทิมเบอร์ตัน อิมเมจยังนำทั้ง 3 เรื่องมาเขียนเป็นบทเพลง และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผลงานใหม่ของเธอเช่นกัน ที่สำคัญนักร้องสาวบอกว่า ความหลงใหลในวรรณกรรมและภาพยนตร์ยังช่วยให้เธอเข้าใจประเด็นต่างๆ มากขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตตัวเองเข้าไปเสี่ยง
ก่อนแฮร์รี่พอตเตอร์นี่อิม ดูคืออิมอ่านตั้งแต่เด็ก แบบว่า แล้วก็อ่านมาตลอดเลยแบบว่างๆอ่ะช่วงที่ว่างมากๆแบบว่าเราสามารถแบบ1 ถึง 7ได้เลยนะทั้งเดือนเนี้ยจะแบบเป็นของซีรีส์นี้อ่ะแล้วพออ่าน1 ถึง 7 เสร็จปุ๊บก็ไปดูหนังพอดูหนังแล้วมันก็จะอยากอ่านหนังสือขึ้นมาอีกมันจะเป็นแบบ intensive course สำหรับ ภาพยนตร์ซีรีส์หนังสือชุดนี้เลยอ่ะคือจะคลุกคลีกับมันอย่างเดียวเดือนนั้นทั้งเดือนเป็นของแฮร์รี่พอตเตอร์พอมันมีความอยากอ่านกับหนังสือชุดหนึ่งแล้วอ่ะการจะไปจับชุดต่อไปเมื่อเราอ่านชุดนี้จบอ่ะมันก็ไม่ยากใช่ไหมล่ะแล้วพออิมเป็นคนที่ชอบดูหนังที่เป็น adapt มาจากหนังสือแต่ว่าหลายๆคนเขาจะชอบดูอ่านหนังสือก่อนใช่ไหมเพราะว่าหนังสือมันจะออกก่อนแล้วค่อยไปดูหนังแต่อิมจะ discover หนังสือจากหนังอีกทีอย่างเช่น Hunger Games ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดูหนังก่อนแล้วค่อยไปหาหนังสือมาอ่าน Little Women The Godfather เหมือนกันคือ ดูหนังแล้วก็ชอบแล้วก็อยากรู้เพิ่มเติมอยากรู้ลึกกว่านี้อยากอยู่กับเรื่องนี้นานกว่านี้อะไรแอบอิจฉาอาชีพนักแสดงตรงที่เขาได้ลองใช้ชีวิตแบบที่ตามตัวละครโดยที่เขาไม่ต้องไปใช้จริงๆอ่ะเหมือน วาคินฟีนิกซ์ไปเล่นเป็นโจ๊กเกอร์ได้ลองเป็นคนบ้าโดยที่พอ cut กลับบ้านเขาก็ไม่ได้ต้องบ้าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบ แมทธิวแมคคอนเฮใน Wolf of Wall Street ได้เป็นแบบ นักการเงินเล่นโคเคนเลยพอกลับบ้านเขาก็ ไม่ได้เล่นไม่ได้เป็นอะไรเป็นคนปกติอย่างเงี้ยมันแบบ น่าสนใจ เราทำใน format ของการแสดงหนังยังไม่ได้เราก็ทำเป็นเพลงไปก่อน
นักร้องสาวผู้อยากสวมบทบาทเป็นนักแสดงบอกว่าสำหรับเธอสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตศิลปิน คือการได้สร้างสรรค์ผลงานอย่างที่ตั้งใจ ทั้งการวางคอนเซปต์เลือกศิลปินที่จะมาทำงานด้วย ไปจนถึงการเรียบเรียงเพลง ให้สื่อความหมายและอารมณ์ได้อย่างที่ตั้งใจ
หวังว่าจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างทั้งจากตัวอิมแล้วก็ได้เห็นอะไรในตัวเองด้วยเวลาที่ฟังบทต่างๆเพราะว่ามันแบบ มีหลากหลายบุคลิกมากเลยไม่แน่อาจจะเจอตัวเองก็ได้ในนั้น
พบเงินในฝันในสักวัน